สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทานของอร่อยกันอีกแล้วนะคะ ในราคาน่ารักน่ารักนะคะ และใครที่สายก๋วยเตี๋ยวนะ ห้ามพลาดต้องตามมาทานด้วยกันนะคะ และเราก็ยังอยู่ที่ชลบุรีนะคะ เราไปทานด้วยกันเลยจ้า และนี่นะคะเราก็มาถึงที่ร้านแล้ว ชื่อร้านว่ากะเตี๋ยวซุปหมึกนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปหมึก เราต้องมาลองนะว่ามีหมึกจริงๆหรือเปล่า และระหว่างที่เรารอก๋วยเตี๋ยว เราก็มาด้อมๆมองๆของทานเล่นหรือขนมนั่นเองนะคะ มีข้าวต้มมัดด้วยนะคะ เธอ แล้วก็มีเหลืองปลาดำกะฉีกนะคะ 15 บาทนะคะทุกคน และตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวก็มาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส เป็นหมูน้ำใสเส้นเล็กนะคะ ก็มาเป็นชามแบบนี้เลย เริ่มต้นที่ 40 บาท และจานนี้หรือชามนี้นะคะ ก็ 40 บาทนะคะทุกคน ก็จะได้ลูกชิ้นเนาะ แล้วก็ได้หมูมาแบบนี้ ส่วนของเราก็ 40 บาทเหมือนกัน ก็คือเส้นเล็กต้มยำหมูนั่นเองนะคะทุกคน เห็นไหมว่ามีเส้นหมึกมาด้วย น้ำซุปก็จะมีความหมึกนิดนึงนะคะ นี่ ถ้าใครที่กำลังหาก๋วยเตี๋ยวทานก็ตามมาได้ ใครที่ชอบก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปหมึกก็ตามมาได้นะคะทุกคน ที่ร้านนี้เขาจะเริ่มต้นที่ 40 บาทก๋วยเตี๋ยวหมู แต่ถ้าใครอยากจะทาน feel แบบทะเลซีฟู้ดเขาก็มีให้นะคะ ก็ราคาก็ตามนั้น ถ้าเป็นทะเลก็จะ 60 บาทนะคะ แต่วันนี้เรามาลองแบบ original เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูให้เพื่อนๆได้ชม นี่ได้หมูบัดช่อมาประมาณนี้นะคะ นี่ได้ลูกชิ้น2ลูก แล้วก็มีเนื้อหมูมานี่ แล้วก็มีหมึกด้วย เห็นหมึกไหม เป็นเส้นๆเส้นๆนี้นะคะ ทุกคน นี่น้ำซุป คือถ้าเป็นต้มยำอ่ะ เขาจะปรุงมาให้แล้ว ถ้าใครที่ชอบแบบนี้ก็ได้เลย แต่สำหรับหนิงยังไม่พอ หนิงอยากได้ความแซ่บมากกว่านี้ คือขอเติมพริกกับน้ำส้มไปอีกนิดนึงนะคะ สายแซ่บนะคะทุกคน และวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบนะคะ ก๋วยเตี๋ยวสมัยนี้เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะ 50 60 70 คือราคาอัพไปเรื่อยๆนะคะ ราคา 40 30 หาทานยากมากๆ พอเจอแล้วนะคะ ก็เลยรีบถ่ายมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ละแวกนี้ ละแวกบ้านปึกนะคะ ชลบุรี ก็สามารถแวะมาชิมมาลองกันได้ ราคาน่ารัก ราคากันเอง แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก๋วยเตี๋ยวน้ำหมึกนะคะ หรือใครที่สายเส้นก็ตามมาได้นะ นี่ก็จะคีบให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ลูกชิ้นก็จะ feel แบบนี้ ลูกชิ้นหมูนะคะ นี่น้ำเขาก็จะเป็น feel แบบนี้ อันนี้แบบ น้ำต้มยำแล้วเนาะ และระหว่างที่เรากินของคาวไปแล้ว เราต้องล้างปากด้วยของหวาน หรือจะกินก่อนก็ได้นะคะทุกคน นี่ก็คือข้าวเหนียว สังขยา นี่นานๆจะได้ทานนะคะทุกคน สุดท้ายนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ที่หนิงพาเพื่อนๆมาหาของอร่อยๆแบบง่ายๆ ราคาเบาๆทานด้วยกันนะคะ และใครที่แวะเวียนมาก็มาลองมาชิมร้านเขาได้นะคะ เพราะว่าเราก็อยากให้เขาอยู่กับเรานานๆนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องหนุงหนิง KJ Channel ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย